สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม EQ จากเพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่ครับ ในคลิปก่อนหน้าเราได้รู้จุดประสงค์ของคอร์สเตรียมโปรแกรมเมอร์กันไปแล้ว คลิปนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของ logic ในมุมของโปรแกรมเมอร์กันสักนิดหนึ่ง ว่าทำไมผมถึงหยิบมันมาเป็นเนื้อหาหลักในคอร์สนี้ครับ ไปดูกันเลย จริงๆแล้ว logic หรือวิธีการคิดวิเคราะห์ในมุมของโปรแกรมเมอร์เนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรที่วิเศษหรือพิเศษแตกต่างไปจากในสายงานอื่นๆเลยครับ มันอาจจะเพียงแค่ต้องการความละเอียดความชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเอง ลองนึกถึงเวลาที่ใครสั่งงานเราอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์มาก่อน เราอาจจะต้องถามเขากลับใช่ไหมครับว่า อ๋อ ทำแบบนี้ใช่ไหม หรือทำแบบนี้ใช่ไหม ทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้ผมทำอะไรต่อ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์อีกแบบหนึ่งให้ทำอะไรต่อนะครับ นี่ขนาดเป็นการสื่อสารระหว่างคนสองคนที่เขาสั่งงานเรา เรายังต้องถามเขากลับขนาดนี้เลย แล้วลองนึกถึงว่าถ้าเราต้องสั่งงานคอมพิวเตอร์ ไม่นับรวมพวก AI หรือพวก Siri นะครับ คือมันไม่สามารถที่จะคิดหรือถามเรากลับได้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะมองว่าเป็นการสื่อสารทางเดียวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องสั่งงานมันให้ละเอียดและชัดเจน บอกว่าให้มันทำอะไร 1 2 3 4 ถ้าเจอแบบนี้ให้ไปทำอะไร หรือถ้าเจออีกแบบหนึ่งจะให้ไปทำอะไร หรือจะให้มันทำงานซ้ำกี่ครั้งนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรียกว่า logic ซึ่งเพื่อนๆยังไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ จนต้องไปหาคอร์สลงจริงจังขนาดนั้นครับ เพราะว่า logic ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถฝึกฝนได้จากทั้งในชีวิตประจำวัน ในเกมที่จับต้องได้ เช่นพวกบอร์ดเกม หรือว่าเกมพวกโซโดคุอะไรต่างๆที่เราเคยเล่นกันในสมัยเด็กๆนะครับ เกมตัวเลขที่ไขว้กันไปมาแบบนี้ก็ได้ หรือแม้แต่เกมบนมือถือ ก็ได้เช่นเดียวกัน เช่นเกมพวก Candy Crush อะไรพวกนี้ก็สามารถเอามาฝึก logic ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับว่าเราจะมองมันยังไง เพื่อที่เราจะเอามันมาขัดเกลาหรือเอามาฝึกฝน logic ของเรา ยกตัวอย่างเช่น ในชีวิตประจำวัน ถ้าเพื่อนๆต้องการทำไข่เจียวหมูสับครับ โดยปกติแล้วเราก็ทำมันด้วยความเคยชิน เราก็เดินเข้าครัว เดินไปเอาหมูสับมา ไปเอาไข่มา เอามาตอกใส่ถ้วย เอามาตีผสมกัน เอามาปรุงรสนิดหน่อย ตั้งกระทะ แล้วก็เอามาทอด แล้วก็ตักใส่จานใช่ไหมครับ ทุกอย่างคือเราทำด้วยความเคยชินนะครับ คือเราไม่ได้ต้องมานั่งคิดอะไรวิเคราะห์อะไรมาก่อนนะครับ แต่ลองนึกถึงว่าถ้าเราต้องการให้ลูกหลานเราทำ หรือเราต้องการสั่งให้ใครสักคนหนึ่งทำที่เขาไม่เคยทำไข่เจียวหมูสับมาก่อนครับ เราก็ต้องบอกขั้นตอนเขาใช่ไหมครับว่ามันต้องทำอะไรบ้าง ต้องเอาไข่มานะลูก ต้องเอา หมูสับมานะลูก ต้องเอามาตอกใส่ถ้วยนะ เอามาตีนะ เอามาปรุงรสยังไงบ้างนะครับ เอามาทอดยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราบอกไม่ชัดเจนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ บางครั้งไข่ที่ออกมา อาจจะ หมูเยอะเกิน บางครั้งไข่เยอะเกินใส่หมูนิดเดียว หรือบางครั้ง ไข่ทอดที่ออกมาอาจจะอมน้ำมันก็ได้นะครับ หรือ ถ้าแย่ที่สุดเลยก็อาจจะไหม้อะไรเงี้ยครับ หรืออาจจะลืมปิดเตาอะไรเงี้ย นะครับ นี่คือในกรณีที่เราบอกเขาไม่ชัดเจน ดังนั้นครับ เราก็อาจจะฝึกคิดเล่นๆก็ได้ครับ ว่าถ้าเราต้องการสั่งให้ใครทำไข่เจียวหมูสับ หรือ ลองจินตนาการว่าเราทำไม่เป็นมาก่อนนะครับ เราอยากรู้ข้อมูลอะไรบ้าง นะครับ ขั้นตอนการทำมันมีอะไรบ้าง ลองเขียน list ออกมาเป็นข้อๆ 1 2 3 4 ดูครับ แล้วก็ลองเอาไปให้พ่อแม่พี่น้อง เอาไปให้เพื่อน เอาไปให้คนข้างกาย ลองอ่านดูก็ได้ นะครับ ลองถามความเห็นเขาดูว่าอ่านแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปหรือเปล่า อ่านแล้วไม่เข้าใจหรือเปล่า นะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนยืดยาวนะครับ เขียนเป็นข้อๆก็ได้ นะครับ อย่างบางคนเนี่ยเอามาให้ผมดูนะครับ ผมก็เขาอาจจะเขียนว่า ตอกไข่ใส่ถ้วยตีให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งเตา แล้วก็เอาไข่ ตั้งเตาตั้งน้ำมัน เอาไข่ใส่นะครับ แล้วค่อยตักใส่จานนะครับ เขียนมาแค่นี้ ผมก็อาจจะมีความเห็นว่า เฮ้ย ตอนที่ตั้งเตา แล้วไม่เทน้ำมันใส่เหรอ อันนี้คือคำถามแรก หรือถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาเขียนว่าเทน้ำมันใส่แล้ว ผมก็อาจจะถามเขาต่อว่าเทน้ำมันใส่ เปิดแก๊สต้องเปิดไฟแรงเท่าไหร่ นะครับ เปิดไฟแรงเท่าไหร่ แล้วต้องรอนานเท่าไหร่ที่จะบอกว่าถึงจะบอกว่าไฟ น้ำมันร้อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไข่ใส่ นะครับ คือคำถามเหล่านี้ นะครับ มันสามารถ แตกหรือซอยย่อยออกมาได้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมุมมองว่า เราจะมองได้ละเอียดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ยิ่งละเอียดมากยิ่งดี เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ได้ รู้หรือมันไม่ได้มีประสบการณ์ นะครับ หรือที่สามารถคิดหรือตกผลึกเองได้ เพราะฉะนั้น บางครั้งเราไม่มีทางรู้หรอกว่าที่เราบอกว่าละเอียดแล้วเนี่ยสำหรับคอมพิวเตอร์มันละเอียดมากพอหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการสั่งงานคอมพิวเตอร์นะครับ ยิ่งเราระบุให้ละเอียดชัดเจนได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ตัวอย่างถัดมาครับ หรือแม้แต่การจัดของก็ตามนะครับ โดยปกติสมมุติเพื่อนๆเดินไปเนี่ย แล้วเพื่อนๆเห็น อะไรที่วางรกอยู่ที่พื้นเนี่ยครับอาจจะมีขวดอะไรวางรกอยู่ที่พื้นแล้วก็มีกล่องวางอยู่นะครับแต่เพื่อนๆเห็นชั้นที่มันว่างอยู่ใช่ไหมครับ โดยปกติเพื่อนๆก็ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเห็นแล้วก็คือก้มหยิบขวดมาวางหยิบขวดมาวางบนชั้นวางวางวางจนไปถึงกล่องอ่ะก็หยิบกล่องขึ้นมาพอจะเอากล่องไปวางบนชั้นวางไม่ได้ครับเพราะว่าขวดต่างๆที่เราวางไว้เมื่อกี้มันขวางอยู่ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนๆก็ต้องเอากล่องไปวางกลับคืนก่อนแล้วก็ ไปโกยพวกเอาขวดต่างๆออกมาเพื่อที่จะเอากล่องเนี่ยขึ้นไปวางแล้วค่อยเอาขวดกลับไปวางอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าลองดูดีๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนใช่ไหมครับ จากตอนแรกเราต้องเอาขวดไปวางข้างบนเสร็จแล้วเราก็เอาขวดออก แล้วตอนหลังเราก็เอาขวดกลับเข้าไปใส่อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือโดยที่เราบางครั้งเราทำโดยปกติทำโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรครับคือเราเห็นแล้วเราก็หยิบทำนะครับด้วยความที่เราอยากจะเก็บให้มันเป็นระเบียบ นะครับแต่ถ้าเราอยากจะฝึกตัวเองอีกนิดหนึ่งนะครับผม ลองหยุดคิดสักนิดหนึ่งก่อนที่จะทำอะไรนะครับ สมมติว่าเห็นของอยู่ตรงนี้แล้วเราอยากจะจัดมันเนี่ยเราลองหยุดคิดสักนิดหนึ่งก่อนว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะมีขวดอยู่ใช่ไหม มีกล่องอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนี้มีชั้นอยู่ใช่ไหมเอ๊ะ ถ้าเกิดหยิบขวดไปวางก่อนแล้วเอากล่องไปวางเนี่ยมันจะขวางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะหยิบขวดอาจจะหยิบกล่องมาก่อนเอากล่องมาเอาไปวางแล้วเราค่อยเอาขวดเข้าไปวางตอนหลัง นะครับแบบนี้มันก็จะทำให้เราลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนลงได้นะครับแบบนี้ก็ถือเป็นการฝึก logic ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันครับ หรืออย่างตัวอย่างสุดท้ายครับ เรื่องของการเล่นเกมบนมือถืออะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างเกม Candy Crush ละกันนะครับ เกมเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นการเลื่อนลูกกวาดใช่ไหมครับให้มันมาชนกัน3อันหรือ4อันก็ตามหรือ5อันก็ตามแล้วก็ระเบิด นะครับซึ่ง บางคนนะครับคือเล่นเกิดด้วยความเพลิดเพลินนะครับไม่ได้คิดอะไรมากก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจว่าจะต้องได้กี่ดาวนะครับอย่างเกมมันมีให้3ดาวหรือ5ดาวผมจำไม่ได้นะครับ ก็ เล่นอาจจะผ่านด้วยดาวเดียวก็คือปล่อยผ่านไปเพราะเราเล่นด้วยความเพลิดเพลินไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราต้องการฝึกตัวเองอีกสักนิดหนึ่งนะครับค่อยๆแบบฝึกฝนตัวเองนิดนึงเนี่ยเราอาจจะตั้งโจทย์ตัวเองเล็กๆขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้ครับเช่น เฮ้ย เกมด่านไหนที่ผ่านด้วย1ดาวนี้เราลองกลับไปเล่นใหม่ได้ไหมลองผ่าน อย่างน้อย2ดาว ผ่านให้ได้2ดาวขึ้นไปดีไหม นะครับแล้วเราอาจจะตั้งโจทย์ให้เราเลยก็ได้ว่าต่อจากเนี้ย ทุกด่านเนี่ยเราต้องผ่าน2ดาวขึ้นไปถ้า1ดาวถือว่าไม่ผ่าน เหมือนเราตั้งโจทย์เล่นๆให้เราแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราอาจจะเห็นเพื่อนคะแนนได้คะแนนเยอะกว่าเราในด่านนี้เราก็อาจจะ ลองย้อนกลับไปเล่นด่านนี้ดูแล้วตั้งโจทย์ว่าทำยังไงให้เราได้คะแนนมากกว่าเพื่อนคนนี้ นะครับอาจจะไม่ต้องระดับ1ก็ได้แต่ขอแค่ว่าให้มากกว่าเพื่อนที่สูงกว่าเราสัก1หรือ2ระดับอย่างเงี้ย นะครับก็คือ ตั้งโจทย์ให้ตัวเองก่อนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการตั้งโจทย์นะครับ step ถัดมาคือ พอเราลองมาเล่นจริงแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเราก็มองดูดีๆก่อนครับว่าหยุดคิดสักนิดนึงแล้วมองทั้งกระดานดูดีๆก่อน นะครับ สมมุติว่าด่านเนี้ยมันมีให้เลื่อนทั้งหมด 20 ครั้ง นะครับ ถ้าเราเล่นโดยไม่คิดอะไรเลยนะครับ เราก็ค่อยๆเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันครบ 20 ครั้ง แล้วมันก็อาจจะผ่านด้วย 1 ดาว นะครับ แต่ถ้าเราหยุดแล้วลองคิดดูดีๆครับ เราอาจจะเลื่อนแค่ครั้งที่ 1 ด้านซ้ายนะครับ ครั้งที่ 2 ด้านขวา และครั้งที่ 3 ด้านขวาอีกทีนึง แต่พอเลื่อนครั้งที่ 3ตรงเนี้ยเราได้ ต่อกัน 5 อันจนได้เม็ดที่เป็นเม็ดลูกกวาดนะครับ ลูกกวาดพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าครั้งที่4เนี่ยเราเลื่อนลูกกวาดพิเศษปุ๊บเนี่ยมันจะระเบิดทั้งกระดานเลยนะครับ มันอาจจะทำให้เราชนะด่านนั้นไปเลยก็ได้ ด้วยการเลื่อนแค่ 4 ครั้งครับ สิ่งเหล่านี้สามารถใช้ในการฝึกฝนได้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเองว่าเราจะหยิบมันมาฝึกหรือเปล่า ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะทำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองนะครับ ก็ลองเอาหยิบมาฝึกดูนะครับผม และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นเพื่อนๆก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดละเอียดจริงจังไปซะทุกเรื่องครับ เดินทางสายกลาง ค่อยๆคิด ค่อยๆฝึก ให้รู้สึกว่าสนุกไปกับมันครับ ในช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าฝืนหรืออาจจะรู้สึกว่ายากนะครับ แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะคล่องขึ้นมาเองครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเห็นเหตุการณ์อะไรปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถมองออกได้เลยว่ามันจะต้องเกิดขั้นตอนอะไรขึ้นบ้าง 1 2 3 4 ครับ ก็เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ